สวัสดีนะครับ เห็นหลายท่านถามว่าทำมาหากินอะไรแล้วนี้ก็เลยบอกว่าเป็นนักลงทุนทำงานอยู่ตลาดหลักทรัพย์ วันนี้ก็ ลงทุนไปฮะ 250,000ตอนนี้ได้มา 260,000แล้ว ได้มา 7,500 <laughs> ซึ่งก็เป็นการลงทุนนะครับ ซึ่ง ซื้อหุ้นไว้ วันนี้นะ 19 พฤษภาคม 2568 ซึ่งเราได้ซื้อไว้โหนี้ขึ้นโอ้โหดีนะเมื่อกี้ไม่ขายถ้าขายไปนี่เป็นเรื่องเลยขาดทุนเลยนะ <laughs> ขาดทุนนี่คือขาดทุนกำไรนะ ดูดิกำลังขึ้นเลยอ่ะกำลังไล่แล้วเนี่ยตอนนี้กำลังไล่ตอนนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดขายตอนนี้ 7,500 เดี๋ยวต้อง โห 7,500 ถ้า64 9,100โอ้โห 9,100 แล้ว <laughs> โอเคนะเดี๋ยวรีบเข้าไปเซ็ตค่าเพื่อจะขายก่อน อ้าวตกอีกแล้วเห็นไหม มันขึ้นเวลามันขึ้นไวนะถ้าขายไม่ทันเนี่ยตอนเนี้ย ต้องรอขึ้นไป65นะ โหเมื่อกี้เนี่ย สุดยอดเลยอ่ะถ้า65ขายได้จะรวยเลยวันเนี้ย 9,000 นะตอนนี้เหลือ 7,000 ละ โอเคนะ